สวัสดีครับ ผมเด็ก J Woradech มิชกิจห้อง110เลขที่10นะครับ หน้าที่ของผมในการทำ Tour and Learn นะครับก็คือ หาข้อมูลแล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวริศ บรรจงครับ ห้อง 110 เลขที่ 14 ผมมีหน้าที่ถ่ายวิดีโอแล้วก็หาข้อมูลสำหรับงานนี้ครับ ขอบคุณครับ
จากดินแดนแคว้นภูสุดสูงเสียดฟ้า จรดหาดทรายขาวพราวจับตาดังฝัน จากทุ่งทองท้องนาข้าวเหลืองอำพัน จรดแผ่นดินสูงเนินอีสานตระการตา รุ่งโพทองของไทยคือความร่มเย็น ดังเหมือนเป็นฝนโปรยชุ่มเย็นนภา เพื่ออารีน้ำใจเรามีเสมอมา หากเพียงคุณมาเยี่ยมเยือน